สวัสดีค่ะพ่ออ้วนค่
สวัสดีครับพ่ออ้
เออ
ะ
วนครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่ออ้วนค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะค่ะ เป็นจังไดพ่ออ้วนฝันมื้อใดนอคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนแหละ
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลย
เออ
โอ้ฝันแนวใดนอ
ฝันคือยังมาแต่เฮ็ดงานนำกันกับเขานี่แหละ เขาเราว่าไปกินข้าว ซุ่มกันกับเขาว่าท่าน ไปกินข้าวพูดว่าท่าน
กินข้าวกินข้าวต้ม
ไปกินใส่เราว่าท่าน ไป
เจ็บแขว
กินต้มหัวงัวอยู่ห้องเบอร์แปดว่าท่าน ห้องเบอร์แปดว่าท่าน ก็ไปมีมียิ่งอีหนึ่งที่เมียเขาอะล่ะ กำลังกติไปนำมันละถอดเสื้อถอดเสื้อออกเหลือแต่เสื้อกาบ ไล่เต็มแขนโอ้ว่า อีนี่คือ บ่หมอนี่คือได้เมียไล่แท้คืออยู่ ในใจอะล่ะ ก็ย่างไปนำเขา
เอาให้นะ
ไปเขาก็ตักใส่ถ้วยมาก็ตีวงกันกินหมดแล้ว ตีวงกันกินก็กินน้ำเขาอะล่ะส่วนอันเดียวสดกับเด็กน้อยผู้หนึ่ง สดน้ำกัน
ค่ะ
มันว่างโตสดโตว่างมันสด ก็เอาแต่ตอนเนื้อเปื่อยเนื้อ คือยังเขาเลาะดูเลี้ยวไปกระดูกกอกจุดวุ้นอยู่
อืม
ห้อยเขาเลาะออก
ค่ะ
ต้มหัวงัวว่าต่อไป
ค่ะ
โอ้ว่า วางโบกตาโบกยังมันก็กินเบิดละมันเปื่อยดี ไป คือยังกินแล้วเขาเบิดบัดนี้ เขาเบิดมันก็อีนั่นก็เลยว่าเดี๋ยวไปเอาติ๊บเขาว่าท่าน ไปเอาใช้เราว่าท่านเอาห้องเบอร์แปดนี่ละในห้องนี่ละว่าท่าน
อืม
ขอ
มันก็ไปห้วยว่าเขามันว่า
มันก็กระเทอะขอขึ้น เทละสาว
เขาเอาติ๊บเขานี้แล้วว่าท่าน
อืม
มั่วติ๊บเขานี้แล้วว่าท่าน
ก็ห่วยก็เบิดแล้ว
ค่ะ
ก็เลยว่าห้วยบ่แม่น บ่แม่นว่างอยู่พุ่นบ่เนาะติ๊บเขาว่าท่าน
เดี๋ยวครับ
บ่อนว่างอยู่หม่องคือยังหาจะเตน ห้านแบบขึ้นก่อสร้างก่อหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
ปวดเหี่ยวแล้วย่างไปเหี่ยวอยู่หัน เหี่ยวลงหันเลยสูงสูง บัดนี้ติ๊บเขาก็ตั้งอยู่หันก็เลยบอกมัน ติ๊บเขาเจ้าบ่เนาะว่าตั้งอยู่หันนั่นติ๊บเขาก็เก่าดับๆหรอกว่าเออแม่นแม่นมันว่า
อืม
คือยังมันสิไปเอาติ๊บเขาล่ะ
ค่ะ
ก็บัดนี้ ก็คือยังไปพุ่นลิบัด คือยังสิขี่รถไปเฮ็ดงานพุ่นลิบัด นำกันกับเขา เหลียวเบิ่งรถคันใดกายไปนี่ ตับไฟในกระจกกันเปิดหุ้ง งงบ่เหลื่อมตาบ่เนาะขับรถบ่ยังว่าอยู่
ค่ะ
ตากระจกมันก็หมุนขึ้นอยู่แต่ เฮาเหลียวไปหุ้ง ก็คือขี่รถ โดยสารขี่รถบัสไปเฮ็ดงานนำเขานั่นล่ะ
ค่ะ
ไปพ้อนกสองโตอยู่ข้างทาง บอกเขาจอดให้จอดลงไปเอา ไปเอา ทั้งซุ่มทั้งรถน้ำกันก็เขาว่าหูนกใหญ่ตัวดีว่าท่านลูกนกใหญ่ตัวนี้นั่นขันมันใหญ่มาโตซ้ำโคตรหมุนนี่นี่ว่าท่าน
อืม
โอ้ว่า สมพ่อมันอ้วนละแม่ว่าท่านกำบึง
ค่ะ
สมพ่อมันอ้วนละแม่นี่ตัวผู้นี่ตัวแม่ว่าท่านเขาว่า ก็เอาเวิดละเอาไป กำลังที่ลกขนปิ้งยังวะ พอดีกูจะไปลกขนปิ้งวะ
ค่ะ
กำลังที่ลกขนปิ้งมันละ เมื่อนี่ล่ะ
อ
อืมื
ม
นกสองตัว
อืม เออ
อยู่ข้างทาง
เออ นกเขาว่าขันมันใหญ่ขึ้นมาตัวซ้ำโคตรหมุนเร็วเลย
อืม
อืม ถ้าแม่นฝันงวดว่างหันก็สิเป็นหนึ่งสองเลยเนาะบ่าวทองพูนค่ะ
แม่นแม่นแม่นถ้าฝันรอบบางหันเนี่ยเขาจังๆเนาะหนึ่งสอง
อืม
ค่ะ
เนาะ
อืม
นกก็หนึ่งเนาะ
อืม
อืม
สองตัว
อันมันวางหันมัน
คือสิมาหนึ่งหนึ่งอีกบ่คุณพ่อให้นกสองตัวคือสิมาตัวเก่าบ่
ว่าว่ากาจะหกสองหมุนแล้ว
หกสองบ่คุณพ่อ
เออฝันยามใดมันสิเป็นหกเลยนก
โอ
อื้ ม
คุณพ่อตีนกเป็นหกเนาะ
เออ
หกสองอ่ะแล้วแต่คุณพ่อเนาะพอเป็นความฝันคุณพ่อเนาะ
อืม อืม
ค่ะ ฝันมายาวแล้ว
อืมครับ
จำได้เบิดความฝันนี่
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่แหล้ว
ค่ะบันตัวเลขเด้คุณพ่อบัดนี้ตัวเลขตีให้ตัวใดนอ
ก็มันสิจำได้ ก็คือใจห้าหกสองนี่ละสามตัว
ห้าหกสอง
ห้าหกสอง
เออ
ห้านี่มาแต่ไส
มียิ่งผู้หนึ่งเด้
มีหญิงผู้หนึ่งมีหญิงคุณพ่อตีเป็นห้าบ่
มียิ่งก็ เออ
อืม หกนี่ก็คือมาจากนกสองตัวแม่นบ่
เออ
แต่ว่าในความฝันคุณพ่อเนี่ยเพิ่นฝันอยู่สองช่วงเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ช่วงแรกฝันบ่ได้ไปกินต้มเนื้อกันเนาะตีวงต้มเนื้อกัน
เออหัวงัวต้มหัวงัว
ช่วงที่สอง ช่วงที่สองนี่ไปฝันเห็นนกสองตัวว่า
อืม อืม
อืม
ซั่น
ค่ะ แต่ช่วงแรกนี่คุณพ่อฝันนี่ คุณพ่อเห็นตัวเลขนำได
ได้ยินตัวเลขเห็นอยู่บ่
บ่เขา
ค่ะ
บ่ตัวเลข
บ่บ่เห็นดอก
แต่
บ่เห็นแต่
ตัวเลขเขา
ว่าได้ยิน
ได้ยิน
ว่าห้อง
อืม
เขาว่าห้องเบอร์แปด
น่ะซ้ำว่าเขาบอกเลข
อืม
ครับ
แล้วได้นั่น
เออ
คนที่บอกนี่เป็นผู้ใดคุณพ่อ
ซุ่มไปกินน้ำเขานี่แหละ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายบอกนี่
ผู้ชาย
ผู้ชายคือกันเนาะ
เออ
เป็นผู้เฒ่าบ่หรือเป็นผู้หนุ่ม
รุ่นรุ่นเดียวกันนี่แหละกาว่าเออคือยังหนุ่มกว่านี้แต่กี้ก็ได้
รุ่นเดียวกันอืม ค่ะ เขาให้แต่เลขแปดมาเนาะคุณพ่อ
ฝัน เขาว่าตั้งแต่เดว่าห้องเบอร์แปด
อืม เขาให้แต่เลขแปดมาห้องนี่มันเป็นหยังล่ะค่ะท่านผู้ชม เป็นสี่เหลี่ยมได้เนาะห้องเนาะ
เป็นซี่นั่นแหละ
ค่ะ
แต่ตีจากน้ำห้องก็เป็น
อืม
ห้องนี่เป็นห้องนี่ถ้าตีจากน้ำห้องแม่นอยู่หอหีบเนาะค่ะ
หาแล้ว
คือฝันขึ้นก่อนที่ให้สิบพวกนั้นไปหัน บัดฝันว่าแต่กินตาป่าไปว่านป่ายืมแหน้องเคยไปว่านป่า
ได้กิน
เออ
รอบนี้มาได้กินหวยอายุพ่อจักปีบัดนี้
หกสิบเอ็ดหกสิบสองนี่แหละ
นั่นที่ล่ะ เนาะ หกเจ็ดหกสองเพราะว่าฝันได้กินเนาะ
อืม
คุณพ่อเกิดพศหยัง
ศูนย์หก
เกิดศูนย์หก
ศูนย์หก
ค่ะต้องไล่เบิ่งก่อนบาวทองพูนว่า
อืม
เอาตัวชัดๆเนาะ
ศูนย์หกนี่
หกสิบเอ็ดปีย่างหกสิบสอง
ประมาณนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
อายุ
ศูนย์หกค่ะ สองห้าศูนย์หก
อายุหกสิบเอ็ดปี
หกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ด ปีนี่เนาะค่ะบ่ทันฮอดหกสิบสองเนาะค่ะ
หกสิบปี หกสิบเอ็ด
อืมเดือน
ยังอยู่หกสิบเอ็ด
ปี
เดือนสิงหานี่แหล้วเต็มหกสิบเอ็ด
ปีค่ะ ค่ะ ยังอยู่หกสิบเอ็ดปีค่ะ
อืม
สิงหาแสดงว่าพอพระท่านเต็มหกสิบเอ็ดที่กันครับยังอยู่หกสิบอยู่
เกิดเดือนสิงหานี่
อืม
สิงหาจังหกหกสิบเอ็ดเนาะแสดงว่ายังอยู่หกสิบอยู่
อืม
ค่ะ
อืม
หกสิบเอ็ด
ตัวเลขคุณพ่อให้มาห้าหกสองเนาะค่ะ
หกสิบเอ็ดหกสิบหกสิบเอ็ด
อืม
ห้าหกสองเป็นตัวเลขที่คุณพ่อให้มากติดอายุไว้นำเนาะหกสิบเอ็ดปีค่ะ
หกสิบเอ็ดอย่างหกสิบสอง หกสิบหกอย่างหกสิบเอ็ดครับ
หกสิบ
หกสิบเอ็ดนี่หกสิบเอ็ดนี่
บ่ทันเต็ม
เดือนสิงหาพระท่านเต็มครับแต่
หกสิบปีนี่เต็มแล้วเนาะ
ครับหกสิบเต็มแล้ว
ย่างเข้ามาหกสิบเอ็ดค่ะ
อืม
ครับ
เป็นอายุของคุณพ่อค่ะที่ชัดเจนเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมสิตีตัวเลขแตกต่างจากคุณพ่อไหมาเนาะค่ะ สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ พูดคุยกันว่าตัวเลขของคุณพ่อนี่สิเพิ่มเติมมาบ่
ก็คิดอยู่ตลอดแล้ว ก็คิดว่าหกสองนี่แหละหลุด
อืม
ห้าหกสองตีเจ้าของเลยแล้ว
บานนี้ บานนี้ เลขแปดที่ได้ยินในความฝันเราบอกจะไปจับที่ตัวใดบัดนี้
จับใช้แปดห้าดีแล้ว
แปดหาเนาะแปดหา
เออ
อืม
อ่ะ
เอาแปดหาติดไว้นำบอกคุณพ่อ
ตามคุณพ่อบ้าน
เออ
ห้องเป็นหาแม่นบ่คะ
บ่มียิ่งแล้วที่มันสิ
อ๋อผู้หญิง
นี่ยังเป็นหา
เออที่ไปเอาเข้านี่แล้ว
คุณพ่อตีใส่กับผู้
อืม
มีมียิ่งผู้เดียวนึง
หญิงเนาะค่ะ อืมไปเอาเขาอยู่ในห้อง
ครับ
อืม
ห้องนั่นห้องแปดหมายเลขแปดเนาะ
อืม เออ
ค่ะ บางท่านก็อาจจะตีใส่แปดศูนย์ก็เป็นไปได้เนาะค่ะ เป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่แล้วล่ะฝันเท่านี้ล่ะ
ฝันซ้ำนี่เนาะ
เออ
ครับอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมาตามอีกช่วงกลางกับโค้งสุดท้ายเนาะค่ะว่าคุณพ่อสิฝันอีกบ่ค่ะ
ครับ ทวนตัวเลขของคุณพ่อนะครับเนาะฝันเห็นนกนี่กับฝันเห็นว่าได้กินต้มเนื้อนี่ตีร่วมกันเลยบ่คุณพ่อ
บ่แล้วเนื้อบ่ได้ร่วมแล้วจักสิตัวใดแล้วเนื้อหัวงัว
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีเอาค่ะ
อืมครับ
เออ
เดียวเนาะแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นให้เป็นตัวเลขมาแล้วเนาะ
คุณพ่อเพิ่นก็ให้ตัวเลขมาแล้วค่ะ
อืม เขาเลาะดูกออกกองชุดวุ่นอยู่
อืมครับ
อืม ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คืออายุคุณพ่อว่าได้กินคักกินแน่ครับกินสดขนาดไม่บอกคุณพ่อด้วยความฝันนี่
ห่วยว่างซ้อนบักนั่นน้อยๆสด
อืม
บักน้อยๆว่างเลยสด
โอ้
เออ
สอน
ซ้อนอันเดียวกัน
คำเดียวกันนี่สดน้ำกันกับเด็กหน่อย
เออ
เด็กหน่อยเป็นเด็กหน่อยผู้ชายผู้หญิงเหรอคุณพ่อ
ผู้ชาย
เด็กหน่อยผู้ชายสดน้ำกันเนาะ
อืม นี่เออเล็ก
นี่ก็
น้อยซ้ำใดคุณ
น้อยใหญ่เติบ
นี่ก็สำคัญ
พ่อเด็กน้อย
น้อยใหญ่เติบแล้วล่ะ
อยู่เลย
ประมาณจักปีเนาะในความฝันนี่
ห่วยคันมันเข้าโรงเรียนกับปสามปสี่พุ่นละ
อืมก็ยังเป็นเด็กหน่อยอยู่เนาะ
อืม
เออ
ประมาณ
เข้าโรงเรียนกับประมาณปสามปสี่ค่ะท่านผู้ชมเด็กน้อยนี่
เออ
บ่แน่อาจจะมาเป็น
ของมันไปเฮ็ดงานนำกันพุ่นเนาะ
เก้าหนึ่งก็ได้เพราะว่าคุณพ่อก็ถือไว้ผู้เฒ่าเนาะอยู่นำกันก็เด็กหน่อยสดนำกันก็เด็กหน่อยเนาะก็ให้ท่านผู้ชมตีซอยกันครับผมเป็นตัวใดก็ก็เป็นไต่คลิปเนาะก็เนาะเป็นแนวทางเพิ่มเติมครับเพราะว่า
ค่ะ
คันบ่ห้าหกสองกับสี่หกสองนี่บ่จังว่าว่า
อืม อยู่บ้านนี้เนาะ
คิดอยู่เลย
อืม
ผู้
ติดไว้นำบ่สี่หกสองนี่คุณพ่อ
เออ ก็แล้วแต่มักล่ะว่า
ครับ
อืมเพราะว่า
ห้าหกสองกับสี่หกสอง
อืม
เอาสองเอาสองเอาสองชุดเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ห้าหกสองกับสี่หกสอง
เออ
อ่ะนี่ตัวใดเพิ่มเติมอีกสาวหนึ่งบัด
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่ออ้วนสุขูสุคนค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่แล้วล่ะ
บ่มีเนาะค่ะค่ะขอบคุณพ่ออ้วนค่ะขอบคุณค่ะ
เออ เออขอบคุณ
ขอบคุณพ่ออ้วนครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะพ่ออ้วนนี่เพิ่นฝันว่าเลิกจากการทำงานเนาะค่ะในความฝันนี่มากับหมู่ว่าซั่น ละหมู่นี่ส่วน ไปกินต้มหัวงัวอยู่ห้องเบอร์แปดเพิ่นว่าพ่ออ้วนนี่ก็ได้ไปนำเนาะค่ะไปนำกันพอไปฮอดแล้วก็ทำการกินเนาะค่ะเขาก็ตักมาเสิร์ฟเพิ่นว่าแล้วพากันกินอย่างอร็ดอร่อยเพิ่นว่ากินแซ่บกินนัว ต้มหัวงัวนี่ก็เปื่อยเปื่อยเบ้าตาก็กินเบิดเพิ่นว่าบ่เหลือ ในความฝันนี่พ่ออ้วนได้ใส่ซ้อน ก้านเดียวกันกับเด็กน้อยผู้หนึ่งเนาะค่ะเด็กน้อยสดแล้วก็ว่างพ่ออ้วนสดต่อพ่ออ้วนสดแล้วก็ว่างเด็กน้อยสดต่อเพิ่นว่าซ้อนก้านเดียวกันสดกันไปกันมาอยู่สองคนเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นกินอิ่มกินแซ่บกินเต็มแล้วเพิ่นว่า เขาเบิดเพิ่นว่า ผู้หญิง ผู้หนึ่งในกลุ่มก็เลยอาสา สิไปเอาเขาเองอยู่ห้องเบอร์แปดเพิ่นว่าค่ะอยู่ห้องเบอร์แปดสิไปเอาเขาเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะเพราะผู้หญิงคนนั้น ไปเอากระติบเขาแล้ว ว่ากระติบเขาเสียบ่เห็นว่าซั่นแต่พ่ออ้วนนั่นว่าเห็นอยู่ว่าซั่นมันว่างอยู่หมองหันละเพิ่นว่าผู้หญิงผู้นั้นไปเบิ่งมันก็เห็นคือเก่าเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ลุกจากหันบัดนี้ฝันต่อไปอีกว่า ได้นั่งรถเพิ่นว่าเป็นรถโดยสารนี่ละว่าซั่น นั่งรถไปว่าซั่น ไปแล้วนำกันหลายคน ไปแล้วไปพ้อนกว่าซั่นนกสองโตว พ่ออ้วนก็เลยบอกเขาว่าจอดจอดจอดว่าซั่นสิลงไปเอานกว่าซั่น ลงไปแล้วก็มีคนเว้าขึ้นว่า นกอันนี้ ถ้ามันได้ใหญ่มันใหญ่ส่ำคนผู้ใดว่าซั่น ใหญ่ส่ำโตคนผู้ใดว่าซั่นนกอันนี้ว่าซั่น พ่ออ้วนน่ะก็ได้เอานกสองโตวนั้นมาเนาะค่ะกำลังดกขนว่าสิเฮ็ดกินบ่ทันเฮ็ดกินซ้ำว่าซั่น ตื่นก่อนว่าซั่น พ่ออ้วนก็เลยได้แนวทางมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะแนวทางตัวเลขก็คือห้าหกสองเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝัน เพิ่นตีนี่ เลขห้านี่ตีจาก ห้องเนาะค่ะห้องนี่ตีเป็นห้าเพิ่นว่า หรือว่าผู้หญิงเพิ่นก็ตีเป็นห้าค่ะท่านผู้ชม ส่วนหกนี่เพิ่นตีจากนกเพิ่นว่าค่ะหกนี่ตีจากนกเพราะอ้วนตีนกเป็นหกเนาะค่ะ สองนี่ก็นกสองโตวเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็ได้ตีเป็นห้าหกสองเนาะค่ะแนวทางในงวดนี้ค่ะเลขสามโตวตีจากฝันค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าหกนี่ถ้าเพิ่นฝันเห็นนกยามใดมันเป็นหกเพิ่นว่าค่ะในความฝันของเพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็โต๊ะกันค่ะเลขตีจากฝันอีกคุ้มหนึ่งเนาะค่ะสี่หกสองเนาะค่ะ ผู้หญิงนี่น้ำสี่ก็ได้เพิ่นว่าค่ะ แต่ตามปกติแล้ว คนเฮาส่วนมากสิตีสี่นี่น้ำจากผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้หญิงนี่น้ำสี่แต่ว่าพ่ออ้วนเพิ่นตีผู้หญิงเป็นน้ำห้าเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาเป็นโตกันไว้เนาะค่ะ เป็นสี่ผู้หญิงน้ำสี่ส่วนหกนี่เพิ่นตีจากนกเนาะค่ะ นกตีเป็นหกเพิ่นว่าสองนี่ก็ตีจากนกสองโตวเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เป็นโตกันเนาะค่ะสี่หกสองค่ะ เป็นเลขตีจากฝันค่ะ ส่วนห้าแปดนี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นว่าห้องนี่ ตีเป็นห้าเนาะค่ะห้องตีเป็นห้าเพิ่นว่าแปดนี่ก็ห้องเบอร์แปดเนาะค่ะห้องเบอร์แปดเพิ่นก็ได้ตีเป็นห้าแปดเนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันค่ะ ส่วนหกศูนย์อย่างหกหนึ่งนี่เป็นอายุของพ่ออ้วนค่ะพ่ออ้วนนี่อายุหกสิบปีเต็มเนาะค่ะ เต็มแล้วค่ะ ย่างเข้ามาปีนี้ปีที่หกสิบเอ็ดเนาะค่ะ ปีที่หกสิบเอ็ดเป็นอายุของพ่ออ้วนค่ะหกสิบเอ็ดนี่ยังบ่ทันเต็มเนาะค่ะบ่ทันฮอดเดือนเกิดเพิ่นว่าแต่ว่าปีนี้ย่างเข้ามาแล้วเพิ่นว่าค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่ออ้วนสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจสาวนิ้งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวนิ้งพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ